เจอแฟนแล้ว เออใส่สีฟ้าด้วย ใส่สีเดียวกับสบายเลย
โอ้อ้าว
สีเดียวตรงไหนวะ
ตามันบูดสีแล้ววะเฮ้ย
บอด
ขมิบปากซะมึงทั้งสองคน
โอเค
เคบ้าน
นี่คุณ
ค่ะ
เป็นใครเนี่ยทำไมมันเดินกลางป่าแบบนี้
ก็เป็นตัวคนนี่นะคะก็อยู่แถวนี้นี่นะคะ
แล้วคุณไม่กลัวบ้างหรือไง
ไม่กลัวค่ะ
มันอันตรายนะอยู่ในป่าเนี่ย
ไม่ว่าอันตรายอยู่ดีแต่เราก็ตามหาแฟนเราอยู่ดี ไปเธอไปหาเธอเขาเอาตุ๊กตามาให้เธอ ที่มันต้องมีมา
นู่นเขาเรียกลงไปข้างล่าง ครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหแม่ผมไม่อยากลงไปเพราะว่ามันเสียเวลาเขา ขอบคุณมากครับ
แม่ไหม นี่ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะอันนี้ผมให้แม่เธอ ให้แม่เธอแม่ไหมอะให้แม่เธอ
มานี่อ่ะ มันฝากไปด้วยแล้วกัน ฝากไปด้วย
โอเคให้แม่เธอ
เพราะแม่ฉันก็เหมือนแม่เธอแหละ
เฮ้ย เฮ้ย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 ไม่ต้องพูดเลย
เออ
เราอะต้องตามเลยนะ
แล้วแฟนคุณเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงเผื่อผมเจอผมจะได้บอกเขาได้นะ
โอ้ยเขาจำง่ายมาก
เขาเป็นยังไง
เขาหล่อมา
เอา
ก คือเขาเป็นคน
ตาเป็นไงตา
เขาไม่ใช่เขาสูง
สูง
สูงใช่ไหม
สูงขาว
สูงขาว
ขาว เออ
ใช่ แล้วเขามีสัญลักษณ์ของเขาเลยคือ
จ้าจ้า
เออ
ตาเขาหน่อย
อ๋อตาน้อยตาตี
ตาเขาตี
เออแล้วมีอะไรอีกไหม
ตาเขาทำแบบนี้
เออโอ
เขาเรียกว่าตาสี่ชั้น
้
เฮ้ย
เออเออเออ
แล้วเนี่ย อีกอันหนึ่งถ้าเจอแล้วก็จำได้เลย
อะไรอ่ะ
อืม
บางห้อยนั่นแหละ
แหว
อ๋อ
เอาไว้ถ้าผมเจอเนี่ยผมจะบอกคุณให้นะ
เฮ้ยมันเหมือนคุณมากเลยนะ
แต่ว่าเราหันหน้ามาคุยกันได้ไหม
ได้สิหันไปแล้วเธอต้องอยู่เฉยๆนิ่งๆนะ
ได้
คุยกัน โอเค
โอเค
อืม
เฮ้ยมันทำเหมือนหมูเด้งใช่ไหม
ไม่ใช่
เท่านี้ อันนี้คือเท่านี้ เท่าไหร่
สองครึ่ง
สองครึ่งยังไงชูใหม่ดิ แล้วยังไงพระองค์นับไงได้สองครึ่งอ่ะ
ก็นี่สองแล้วนี่อีกครึ่งหนึ่ง
เจ้า อันนั้นเขาเรียกเป็นข้อ
โอ้เสียใจมาก
โอ
นางไม่เป็นไรมาซุปก็ไมเคิลนี่มั้ง
้ เออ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 
อะไรเนี่ย
แต่เล่นลิเก
โอ้
3 2 1
เฮ้ยอย่านะ
โห เฮ้ย
ปล่อย
ไอ้ต้น
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยไอ้เต้าช่วยด้วยไอ้เต้าช่วยด้วยไม่ใช่คน
คน
ไม่ใช่
เป็นคนเป็นแฟน
ไม่ใช่ เดี๋ยว เอ้ยคุณ โอ้ย ไอ้เติ้ล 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 เฮ้ย ไอ้เติ้ลไอ้ชาชั่ว ไอ้ช่วยกูด้วย เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ยปล่อยฉันนะ โอ้โห เฮ้ยปล่อย ปล่อยฉันดำดง
โอ้โห อยากหลับตาในอ้อมกอดเธอ
ทะลึ่ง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 
เฮ้ยฉันไปแล้วนะ
ไอ้ ไม่ได้นะ